สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้พาพี่น้องเขาป้ากล้วย มาหาหยวกไปมกใส่หมูค่ะพี่น้อง นี่สิมกหมูใส่หยวกกล้วยสู่พี่น้องกินเนาะค่ะ ฮ้อนฮ้อนพี่น้องอากาศฮ้อนแห้งค่ะ เอา ออกอ่อนๆ ได้หลายแล้ว พอแล้วเนาะค่ะ สองต้น <laughs> ไปสิหาไปตองไปมกความค่ะ น้องมามกเลยค่ะหยวก เข้าไปเอาใยมันออกก่อนเนาะค่ะล้างให้สะอาดแล้ว ก็เอามาตำก่อน ตำให้มัน แห้งจักหน่อยเนาะค่ะ เคยกินบ่น้อพี่น้องมากินน้ำกันได้แซ่บแซ่บได้พี่น้องมกหยวกใส่กล้วยนี่ โอ้ยมกหยวกใส่กล้วย <laughs> บอกผิดบอกถูก มกหยวกกล้วยใส่หมูโอ้ยแต่นายเนาะ แนวกินบ้าน แกงใส่ไก่บ้านก็แซ่บพี่น้องหยวกกล้วยนี่ แกงแบบบ้านๆลาวๆใส่น้ำปลาแดกนี่โอ้แซ่บ หมูสามชั้นค่ะหมูติดมันมันยังแซ่บนะพี่น้องเอามาหมก เห็นบ่น้อพี่น้องเอ้ย แล้วก็เอาหยวก เอาหยวกใส่เลยค่ะ ใส่เครื่องไปพี่น้องอันนี้ตะไคร้ใบมะกรูดพริกค่ะ หอมหอม ปรุงเครื่องเลยค่ะพี่น้องใส่น้ำปลาแดกขาดบ่ได้ ผงชูรส รสดีค่ะอันนี้ ป่าจักหน่อยเนาะค่ะ ใส่ไข่น้ำค่ะ เพื่อความกลมกล่อม <laughs> อร่อยแน่นอนพี่น้องเอ้ย เมนูนี่มักคัก ถ้าแม่เราเฮ็ดให้กินแต่หน่อยนะคะพี่น้องแซ่บแซ่บติดใจ <laughs> มักกิน ลงไปเลยพี่น้องใส่ผัก มีผักอีตูมีต้นหอมเนาะค่ะใส่พริก ซอยน้ำพริกลูกโดดน้ำเนาะค่ะ โคนเข้ากันพี่น้อง หอมเข้าไปอีก <laughs> หอมหอมค่ะขนาดท่านได้สุกก็หอมแล้ว เคยกินมาเนาะพี่น้องมากินน้ำกันเด้อหมกใส่ใบตองค่ะ เสร็จแล้วพี่น้องมานี่ห่อใส่ใบตองเลยค่ะพี่น้อง หน้าตาจะเป็นยังซี่ค่ะห่อใส่ใบตองเลยบัดนี้ มาห่อค่ะพี่น้องห่อห่อ เอาไปนึ่งเลยค่ะที่นี่ห่อเราก็เอาไปนึ่ง มากินน้ำกันเด้อค่ะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง เจ็ดเจ็ดมก <laughs> เอาไปนึ่งแล้วค่ะเดี๋ยวมากินน้ำกันเด้อค่ะ พี่น้อง หมกสุกแล้วพี่น้องหมกหมูใส่หยวกกล้วยสุกแล้ว พี่น้องจะแซ่บปะค่ะมากินน้ำกันเด้อ เมนูอาหารวันนี้ หมกหมูใส่หยวกกล้วยค่ะแซ่บแซ่บค่ะ มาค่ะพี่น้องมากินข้าวน้ำกัน <laughs> วันนี้อาหารถ้วยเดียว ง่ายๆ แซ่บๆค่ะ หมกหมูใส่หยวก นัวคักเลยค่ะ เผ็ด <laughs> เผ็ดบักพริก มันหมู มาเด้อค่ะมากินน้ำกันกินคนเดียวหมดเลย อาหารถ้วยเดียว <laughs> แซ่บ มาค่ะพี่น้องมาซิมน้ำกัน ค่ะ มากินน้ำกันเด้อค่ะ เผ็ดพี่น้อง ใส่บักพริกหลาย <laughs> ถึงเลยค่ะ ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้องฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจให้เด้อพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย ถ้ามาพ่อให้หายคิดฮอดกันเนาะพี่น้องเนาะจักสินั่นเนี่ย อืม